ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็มาอยู่กับผม จิม melon jimmy channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Plants vs Zombies กันครับ คือพอดีคอมเมนต์มาให้ผมเล่นต่อนะ นั่นเนี่ย ความยากของมัน เอาล่ะ ไปเรื่อยๆกันเลย เฮ้ย มีตาแก หนังสือพิมพ์ด้วยเหรอ เราจะเอาตัวที่ละ เอามาไว้เผื่อ เฉย เฮ้ย บ้านประชาชน เอ่อ รัศมีเท่าไหร่ เออ สองมีมาแล้ว วางรัศมีประมาณนี้มั้ง ใช่ สามบล็อก เออ นั่นแหละ พิวปุ๊บ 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 หัวแตกสิ หัวแตกสิ มันไม่หัวแตกอ่ะ เฮ้ย จะโดนกินแล้ว จะตายแล้ว ใคร ข้ามเวลา เฮ้ย ไอ้ลุงมาแล้ว ไอ้ลุง เฮ้ยลุง สวัสดีลุง มันก้มกลมก้ม อะไรอ่ะ โกรธ มันโกรธ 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 ปิ้ว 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 เสกทำไมเนี่ย พิวเตอร์ พิวเตอร์เสกทำไม เฮ้ย ลุง ลุง ลุงมาอีกแถวนึง เอาลุงมา ลุง วางตรงนี้ นั่นแหละลุง ลุงกัดเลย ลุงกัดเลย ครอบ กัดเลย ลุงโกรธ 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 ลุงตายแล้ว เอาละ มันตายแล้ว ไฟเดนว้าว ติ๊งติ๊งติ๊ง มาเยอะๆนะครับพี่ มันลุมันโผล่มาจากหลุมศพ ไม่ มันโผล่มาจากหลุมศพ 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 เฮ้ยลุง ลุงตาย ลุงตายเลย ลุงตาย แล้วมันมาแล้ว ฟีด ไม่ไม่ไม่ ไม่นะ Yes sir แวว
ล่าเนี่ยก็มี
ไป
เครื่องแบบ
ต่อ
อยู่บวกกับขึ้นในห้องนี้นี่แหละที่เมื่อตำรวจได้ไปเรื่องน่าสะอิดสะเอียน
เฮ้ย ตะลุง ผู้รับรู้ข่าว
ตำรวจเนี่ยก็เลยได้จับแม่น้องนางนั้นมาสืบได้ก่อคดีเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่มี
เก็บ ตึง
อะไรเลยนะครับคือเธอก็เหมือนกับว่าวัยรุ่นทั่วไปอะ เพียงแค่ว่างๆนะครับเธอก็จะเอามือถือของเธอเนี่ยออกไปถ่ายชีวิตของครอบครัวออกไปเต้น ติ๊กต็อก มาโชว์ให้ประชาชนกันดู นอกจากนั้นเองไม่นานก่อนที่เธอจะได้ก่อคดีนี้ขึ้นมานะครับเธอก็ได้ทำวิดีโอโชว์
ได้เงินสิบห้า
เต้น เรียกร้องถล่มโชว์
วิววิววิว
ว่าคดีนี้คือมันจะเป็นวิดีโอเต้นที่เธอได้เต้นแล้วโอ้โหมันมียอดวิวขึ้นมาเป็นล้านมีคนติดตามขึ้นมาเป็นพันซะงั้นแหละครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคนเขาก็คิดว่าไอ้การที่เธอ
ปิ้ว ปิ้ว
ได้ดังอะไรแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่าเธอก็เลยจะสร้างคอนเทนต์อะไรให้มันได้หนักขึ้นให้มันได้
แรก
แรงขึ้นไป
Branch Branch เฮ้ยมีตาลุงข้างบ้านไม่ใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็เลยทำวิดีโอ
มานี่
อะไรก็บ้า
ยิง
ที่อยู่ใน
มาถึงแล้ว Final Wave และไอ้ตรงนี้มันไม่ไอ้นี่ด้วย
มาดูเพื่อนของ
ทำไงดีครับพี่น้อง
เลยขึ้นไป
มันขึ้นมาแล้ว วางไว้เลย นี่ ข้างบนมีอันนี้ ทำไงดีข้างบนมีเยอะซะด้วย เฮ้ยข้างล่างก็มีเยอะเหมือนกัน
ก็ได้
โยได้แล้ว
โหลดเข้าไปคาอยู่ข้างในนั้นก็ได้
ได้พี่อ้วนมาแล้ว
ก็ตามนะครับเรา
เอาไปแล้วจะขายของใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ
มีอะไรขายบ้าง
จะรับ
เฮ้ย เออรู้เร็ว ล็อกนี่เลย
ซึ่งพอหลังจากที่เหตุนี้ได้เกิดขึ้น
เงินไม่เพียงพอ ซื้อได้แค่อันเดียว yes
รัฐบาลของผู้หญิง
yes so
นะครับจะได้มาดูการปล่อยตัวออกนักโทษของเธอ
อื
โดยน้อยว่าเขาจะ
ม อืม
อะไรกันเลย
ลองออกไปดูดิ
แต่ว่า
มีอะไรไหม
ก็คือ
เมนูเพลย์
ก็คือที่ก่อเรื่องนี้นะครับ
เออเราดูว่าเป็นเป็นซอมบี้ เป็นซอมบี้แล้วเป็นซอมบี้ครับเป็นซอมบี้
ไปกับเพื่อนของเธอเลยก็เลยว่าไปคอนเทนต์ใน ติ๊กต็อก เองนะครับจะออกแนว หรือว่าก็จะมีหนังสั้นแบบเผลอๆไปทำใครตายอะไรแบบนี้ขึ้นมา
ไม่ใช่ เอาเอา
ที่ก็มีความ
จังหวะดี
นั่นคือเรื่องราวของ
วางไว้สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หัว เจ็ดตัว แปดตัว ดูหัวถังแปดตัว crazy
ว่ามันโผล่กันขึ้นมาใน
ขามเลย เอ้ย อืมรสชาติเหมือนแกงกะหรี่ข้างบ้านเลย
และมันก็เป็น
ได้ถ้วยมาแล้ว
ที่ชอบเที่ยวนั่นแหละนั่นแหละครับแอดก็เลยได้เข้าไปเผือกดูครับแล้วก็ไปพบ
แต่เสียใจด้วยได้ถ้วยน้ำปลา
มันก็จะเป็นเหมือนกับการตัดสินให้
เฮ้ย อันนี้มีอะไร
ต้องจำ
ตับจะสู้กันต่อ
ก็คือว่าแม่เลยก็คือรถมัสแตงสุด
เฮ้ยว่าจะเป็นใบสีตัว
ขับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ว่าเขารวยขนาดไหนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับบักแคเมรอนกับ
อะไรเฮ้ย ขโมยประตูบ้านตูมาเหรอ
แข่งกันเลยครับ
มันเฮ้ยมันขโมยประตูบ้านผมอะ
แดงของถนน
ไม่ยุติธรรม
สัญญาณการ
ไม่ยุติธรรม
ที่แบบ สองหนึ่ง ตู้
โอเคเลยเลย
คันเร่งชนิดแบบร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ
ใบเรือถอนบ้าน
คันเร่งความจริงมันไม่ใช่ จี ที เอ ไอ้หนุ่มนั่นแหละครับเมื่อเหยียบไปได้ไม่นานมันก็ได้
มาถึงแล้วไฟนันเวฟ
ว่าเขาที่ตอนนี้นะครับไม่สามารถ
ขามันอือ อือ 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 แค่ อะ ประตูบ้านก็มีอยู่ตรงนี้เฮ้ยไม่ประตูบ้านข้างบ้านไง เออได้แล้ว ใบลื้อถอนหลงศพ เฮ้ย ไอ้ นักนักเล่นอันนี้มันมันกลับมาแล้ว
ต่อไปเป็นสัตว์ที่เป็นลูกครึ่งระหว่างแมงกระพรุนและกิ่งไม้ไฮดรามีวงแหวนที่ปลายหนวดแต่ละเส้นและมันชอบนอนชิลอยู่ริมทะเลสาบหรือแม่น้ำหนวดของมันจะคอยจับของอร่อยที่ว่ายผ่านหน้าไป
โอ้ ดึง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  ดึงดึง
เคล็ดลับความเป็นอมตะของมันคืออะไรใครๆก็อยากรู้
ดึงดึง ดึงดึงดึงแล้วก็พี่เบิ้มโอ้โห ยิงกระสุนแบบกระสุนปากปากตอนนี้วอลลัสเลยจะตายแล้วพี่นุชช่วยลงด้วยวอลลัสจะแตกอยู่แล้วอย่าบูมบัสติกสายอาย สายนั่นเวฟแล้ว เกนิน โยสคี เฮ้ย มันมีไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ นั่นแหละได้อะไรก็ไม่รู้ ว่าทำไมก็ไม่รู้ ขามัน ขามัน สมุดข้อมูลตัวละคร นี่สมุดตัวละคร อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่ พีเตอร์ซันฟลาเวอร์ เชอร์รี่บอม บอนัส โฟเตเปโต้ พีเตอร์สีเอ ไอเมล็ดถั่วสีฟ้า พี่พ่อบ้าน เมล็ดถั่วคูณสอง ถั่วเอาไว้ประทังชีวิต อะไรไม่รู้พี่เบิ้ม ใบบัญชีรื้อถอน อันนี้ ตาแกผู้รู้ข่าวสาร นักกีฬาเบสบอล ทางเกต เออคนไปขโมยไป กำแพงบ้านยายจวน คนแอบเอากลวยจราจรข้างบ้านมาใส่ เยไอคนชอบหิว แล้วก็ซอมบี้ธรรมดา ไป ด่านต่อมา เริ่ม เฮ้ยสวัสดีแกที่เดฟ พูดอะไรอีกเนี่ย ก็ไม่เข้าใจอ่ะ อะ ดาตีตัวตุนนี่หว่า มาครับสวัสดีครับ เฮ้ย ใบบัญชีหรือถอนบ้านไป
ไปไป อะไรมา เออ เออไม่ได้ผมไม่ได้เกิด เอ้ยไอ้ตัวตุ่มมาเลยครับมาเลยครับเอาผมเก่งนะครับผมเซียนเออ มาเลยครับมาเลยครับเออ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  เออเออเออ อะไรใส่เข้าไปใบบัญชีหรือถอยลุงศพเอามาทำไมลุงศพเยอะแยะ ไรประโยชน์ทุบหัวทุบเฮ้ยนี่ตีตัวตุนดักหน้าดักหน้าดักหลังดักหน้าตีเลยเลยได้แล้วได้แล้วบัญชีหรือถอนบัญชีหรือถอน เฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดินี่อันนี้เขาเรียกว่าเซียนตัวตีตัวตุนเลยนะมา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  ไปเออไม่ได้ไม่ได้เกิด ไปเลยไอ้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 
อะไรเนี่ยไฟนั่นเวฟแล้ว เออ เรียบร้อย เชอรี่มึนเมา เห็ดมึนเมา
จากนั้นผมคิดว่าเราสามารถทำให้มันน่ากลัวขึ้นไปอีกได้ด้วยรูปภาพอันนี้
ตามต่อไป เริ่ม วิ มีนักบาสเกตบอลด้วย บาสเกตบอล บาสเกตบอล
ผมลองวางรูปภาพไป
บาสเกตบอล
โอ้ my god
อืม เริ่ม
มันมีผีไฟในแอดเฟตตี้ด้วยเหรอ
ไฟนั่นเวฟแล้ว โอ้โห ด่านนี้จะได้อะไรหนอ อุ้ย ไม่ ฆ่ามันฆ่ากันเองเออข้างล่างฆ่ากันเองแล้ว เกิดการจราจร จราจาร เฮ้ย ไม่ เอานี่ไปกินครับผม ถอนออก เอานี้ใส่ เฮ้ย โย่ what the heck โย่ เอสโอ้ยว่าว่าโชเดนว่าโชเดนว่าโชเดนไปแล้วปิ้ว ได้ sniper disassemble พี่แข็ง พี่แข็ง พี่แข็งภาคสองก็มาภาคหนึ่งด้วยเราที่ แล้วก็วอนัท โยโย โย โย
งั้นเราไปเลยสากระเบือนพลังความมืด ชีวิต ออก
อะไรวะ ทีวีเสียงดัง โอเค ทีนี้ เราจะทำไงต่อ โอเควางครบแล้ว หลังจากนี้ได้เวลาเคลียร์หลุมศพ อ่า พี่ครับหลบไปหน่อยครับ ผมจะเคลียร์หลุมศพครับ เรามี sniper disassemble อยู่ข้างหลัง disassemble จริงๆครับ กัดเลยกัดเลย ถอนการติดตั้ง เรียบร้อย เอาไปครับ กินเพื่อนตัวเอง แดกละแดกแดกเพื่อนตัวเองแดกเพื่อนตัวเองอืมกลับไปบ้าน นี่คือเซตมหาโหด มหาอภิมหาพลังมหาเทพจุลสัตว์ ที่สี่แห่งเห็ด นี่ พี่น้ำแข็ง มาภาคหนึ่งด้วยเหรอครับพี่ ช่วยลูกน้อง
My wife said she.
ไป ด่านนี้ได้บอมบัสติก ดูสิ เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสัน เยอะไปเปล่า เอาเห็ดมือมาออก เอาวอลนัทเข้ามาใส่ โอเค มีไมเคิลแจ็คสันด้วยวะ ไมเคิลแจ็คสัน เจ็บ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  เฮ้ยไมเคิลแจ็คสันมาแล้วว่ะ ชาร์จ ฆ่าไมเคิลแจ็คสันซะ เอานี่ไปเรียก ไมเคิลแจ็คสัน ฆ่าซะ ปิ้ว รีไมเคิลแจ็คสันแพ้น้ำลายเห็ดอ่ะ ดู ดูดิ ยังเหลือลูกน้องไมเคิลแจ็คสันอยู่ตัวหนึ่ง โอเคไปแหละ Final Wave มันเร็วอย่างวะ Final Wave มาแล้ว แล้วส่วนใหญ่เป็นหัวกล้วยหมดเลย ชาร์จ ชาร์จเลยครับชาร์จพี่ชาร์จ ชาร์จพี่พี่อย่าอย่าพี่ พี่อย่ากินพี่อย่ากิน ซอมบี้มังสวิรัติ พี่ขุดมาจากไหนเนี่ยพี่ พี่พี่พี่ พี่ ตายผมเถอะขอร้อง พี่ ผมยังเตรียมเตรียมตัวไม่หมดเลยเนี่ย พี่มาเร็วจัง ขุดหลุมศพทำไมก็ไม่รู้ เอาเอาไว้เก็บเงินมั้ง นี่ได้เงินแหละปิ้ง ขามัน ขามัน ได้เห็ดระเบิดปรมาณูน เอ้ย ไม่รู้อะ
ไอมีไอเอชิวอกจิกไอชิวอกจิก ไอชิวอกจิก
เราเปลี่ยนไอ้นี่เป็นระเบิดปรมาณูนดีกว่า แล้วก็เอาวอลนัทมาเหมือนเดิม โอ้โห หลุมศพอย่างเยอะเลยพี่ ไฟนอลเวฟรอบหนึ่งแล้วไป อุ้ยเจอถึงผมมาแล้ว ขามัน ยังไงแล้วก็ชนะ บวกเลย easy โจโจ ดานี่ easy โจโจ เฮ้ยข้างบนข้างตรงนี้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  ตรงนี้มันมีนี่อยู่ หัวเอาหัวกล้วยหายแล้ว แล้วก็ใช้ไอ้นี่มา โอเค ตอนนี้ยังไม่เห็นทีท่าของ ว้าโอ้เลย ไมเคิลแจ็คสันยังไม่มอง กิ้งกิ้งกองกองกิ้งวงกิ้งกองกิ้งกองกิ้งช่องเขา งานไงมาแล้ว ไมเคิลแจ็คสัน ไอชิวอกจิกไอชิวอกจิกไอชิวอกจิกเอไอชิวอกจิกไอชิวอกจิกตายเร็ว ตายง่ายจอด โอเค ทำลายลงศพมาซะ ทำลายมัน อย่า ลงศพมันแตกแล้ว ตอนนี้แล้วก็กำลังจะวางเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เรียบร้อย มาเลยไฟนนเวฟไฟนนวงไฟนนเวฟเราไม่กลัว เรากลัวแค่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ไอ้ระเบิดปรมาณูนี่ เข้ามาเลย เตรียมตัว พร้อม สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่งศูนย์ ตูม เรียบร้อย นี่อยู่ไหนอะ เอ้าอยู่ไหน อยู่ไหน อะไรฮัลโหลวีโวเอสฟาซิเวนสเวอร์เอสเวอร์ชื่อซอมบี้ เขาบอกว่า คนที่ไปกดไรนี้ มันตายแน่ โอ้มาเยอะนะเนี่ยพี่ หนึ่งสองเริ่ม ไม่มีเพลงเหรอ โคตรเงียบเลย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวจะใส่เพลงเข้าไป ปิง แกแข่งทุกคนก่อน อืมมีแต่ตัวโกงๆทั้งนั้นเลย เอาตัวแบบตัวกากๆมาหน่อย ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะตัวไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แบบพวกนี้มันจำเป็นมันจำเป็นหมดเลยอ่ะ โอเค โอเค ได้เลย ยังไม่จำเป็น โอเค เดี๋ยวข้ามเวลาดีกว่าปิ้งปิ้งโอ้ปิ้ง อย่างน้อยตัวนี้ยังมีเพลงเอาไมเคิลแจ็คสันร่วมไปแล้ว ไม่จะเอาเพลง แต่ตัวพวกนี้หน้าตาเป็นสี พอพอพอ วุ่นวายเกิน เฮ้ยเอาไปกินหน่อย เออนั่นแหละ แต่ก่อนจะได้กินจะได้กินตอนไหนเนี่ย ไปเอา เรียบร้อย ขุดหลุมศพเป็นกอง เออเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว เพราะว่าอยู่เพลงหายไปไหน เยอะ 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 แช่แข็ง แช่แข็งอีกรอบ แช่แข็งอีกรอบนึง เอาศพออก ขุดศพออก ก็ว่าอยู่เพลงหายไปไหน ปิดเพลงนี่วะ เอานี่ออกด้วย เอาเห็ดอันเล็กที่อยู่ข้างหลังออก ไอ้ฟาว ใน แช่แข็งทุกตัว แช่แข็งทุกตัวเออนั่นแหละ แช่แข็งทำไมไม่รู้ เดี๋ยวแช่แข็ง เยอะ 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 ไฟนอลวอร์ดไฟนอลเวฟมาแล้วไฟนอลเวฟไฟนอลเวฟ เร็วไฟนอลเวฟ อ่า ไฟนอลเวฟมาเร็ว ยูฮู เย้ ยูฮู เย้ ยูฮู เผามันตูม เอาคืนไป ถ้าถ้าตัวรั้วปะทะตัวรั้วก็เท่ากับตัวรั้ว Let's go จบคลิปอีกรอบนึง ใครที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งไปดูใต้คำอธิบายเลยนะ แปะไว้แล้ว แปะลิงก์ไว้แล้ว